รีบๆเดี๋ยวเริ่มจากในบ้านกันเลย เดี๋ยวเริ่มจากในบ้านกันเลยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะสองชั้นสองห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านยังใหม่มาก เจ้าของเนี่ยเขาคือซื้อบ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นขยายครอบครัวก็เลยขาย แต่วันนี้จะพามาดูข้างในนะคะเผื่อใครสนใจดูทำเลอันนี้บางนากมเจ็ดนะคะอ่ะมาดูโซนด้านล่างก่อนเลย อันเนี้ยโซนเนี้ยเป็นโซน living room ด้วยฟังก์ชันของทาวน์โฮมมาบอกก่อนว่ามันจะติดกันทั้งหลังใช่ไหม อย่างอย่างบางฟังก์ชันการดีไซน์มันก็ไม่เหมือนกันที่เนี่ยเขาก็ดีไซน์ตรงเนี้ยให้มันมีความโปร่งโล่งให้แสงมันเข้าได้ เพราะฉะนั้นบ้านตอนกลางวันนะก็จะไม่มืดค่ะนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางโซฟาตัว L ได้เลยนะคะ นั่งชิลๆอ่ะถ้าเรานั่งดูทีวีด้านนี้ใช่ไหม เวลาใครมาอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเพราะว่ามันมีแสงเข้าจากตรงนี้ ทีนี้ในโซนของตรงเนี้ยค่ะ เจ้าของบ้านเขาก็ทำตรงนี้ไว้ให้แล้วอ่ะฉันวางทีวีอ่ะ เอาทีวีมาแขวนผนังตรงนี้ได้เลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูความใหม่ของบ้าน เพราะว่าบ้านอ่ะ ถือว่าใหม่มากอ่ะแทบไม่ช้ำเลย มันก็จะมีแค่สีอะเก็บสีอีกนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆเลย ให้ดูเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาก็ให้นะ ที่เห็นเนี่ยก็คือให้เราขายตามสภาพเนาะบ้านมือสอง แต่ถือว่าเป็นสภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวที่วางอยู่ตรงนี้ แล้วก็มุมนี้ไว้เป็นส่วนเตรียมอาหารได้ เก็บอุปกรณ์พวกจานชามอะไรอย่างเงี้ยได้ตู้เย็นจะวางตรงนี้ก็ได้นะ มันมีปลั๊กให้ หรือว่าหรือว่าอย่างนี้ค่ะด้านหลังด้านหลังนะ ตรงนี้คือเขาเทพื้นไว้แล้ว แล้วก็กั้นข้างหลังเรียบร้อยแล้ว วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ทำเป็นร้านซักล้างวางเครื่องซักผ้าตากผ้าได้ หรือว่าเราจะต่อเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้มันเป็นในส่วนของห้องครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าค่อนข้างเป็นสัดส่วน อันนี้โครงสร้างเป็นแผ่น precast นะ แผ่น precast นะคะ แล้วก็ตัวประตูหน้าต่างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอบขาวนะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสง บ้านใหม่มาก เดี๋ยวพาไปดูข้างบน ถ้าใครสนใจทำเลบางนานะคะ แนะนำแนะนำที่นี่ อันนี้อยู่ด้านหลังเมกะบางนา การเดินทางสะดวกมาก มาดูข้างบนกัน คือขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีแบ่งห้องออกเป็นสองห้องนอน เดี๋ยวพาไปดูห้อง master bedroom ก่อนเลย นี่คือบ้านจริงค่ะ พร้อมเข้าอยู่อ่ะ แค่แค่ซื้อโซฟามาวางก็คือทุกอย่างจบ เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือผ้าม่านมีแล้ว แอร์มีให้แล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ นะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ เข้ามาดูได้ คือใหม่อ่ะ ใหม่ บอกเลยว่าใหม่มาก ทีนี้ให้ดูห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเขาทำดีมากนะ ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็มันมีในส่วนของแยกส่วนเปียกแห้ง อันนี้เห็นได้ว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะใช้ที่มันเป็น ฉากกั้นเป็นแบบเป็นเป็นเขาเรียกอะไรผ้าใบกันสาดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากอยากติดกระจกอ่ะก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้เขากล่องเขาเขาแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้แล้วมันมีสเปซตรงนี้ที่เวลาอาบน้ำไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะคะ ถือว่าดีดีมาก พื้นก็เป็นพื้นลามิเนตนะคะ โทนสว่างสวยค่ะ ตัวลามิเนตเนี่ยอันนี้คือให้เป็นความรู้นะหลายๆคนลูกลูกค้าก็ชอบถามว่าคือลามิเนตน้ำหกแบบได้ไหมมันจะพองไหม อันนี้บอกเป็นเป็นเรื่องของของ ลามิเนตว่าคือการใช้งานก็ตามปกติสัญชาตญาณของคนน้ำหกเช็ดไหมก็เช็ดเนอะน้ำหกเช็ดอะไรอย่างเงี้ยปกติมันก็ไม่ไม่บวมค่ะมันก็ไม่ได้กระทบกับการใช้งานขนาดนั้นคือการใช้งานตามปกติได้เลยเหมาะสำหรับการทำเป็นพื้นได้ค่ะนะคะสบายใจได้เนอะ อ่ะมาดูเดี๋ยวจะพา เนอะอันนี้คือดูรอบๆรอบๆห้อง ไปเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งห้องนอนข้างบนนะคะจริงๆไซส์ห้องก็คือถือว่าก็ได้ห้องใหญ่ได้ห้องใหญ่ทั้งคู่เลยนะห้องก็คือถือว่าดีเลยไซส์ห้องอะวางเตียง วางเตียงหกฟุตได้วางเตียงหกฟุตได้